ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งประเด็นค่ะกับเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าเชิญชวนคนไทยกลุ่มเสี่ยงถูกสิทธิการรักษามาฉีดวัคซีน วัคซีนที่จะบอกถึงวันนี้ก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนมาฉีดวัคซีนโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายรายละเอียดเรื่องนี้เราจะได้รวมพูดคุยกับนายแพทย์วีรพันธ์ลีธนกุลผู้อำนวยการสปสชเขตสิบสองสงขลาตอนนี้อยู่ในสายกับพี่รับขับข้าวแล้วด้วยสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะก่อนที่จะไปลงถึงรายละเอียดของการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาถามถึงเรื่องของอาการของโรคไข้หวัดใหญ่ก่อนค่ะว่าความรุนแรงของโรคนี้เนี่ยมันเป็นพันธุ์พืชใส่เราต้องฉีดวัคซีนป้องกันไหวคะ
เออใครใครวัดก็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 ตามเชื้อครับน้อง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 ส้มโอกับน้องดีด้านะคือก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นหวัดนะครับก็คือ ไอเจ็บคอไอมีน้ำมูกอาการก็ก็โคโคโควิดนี่ไม่ไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับตอนตอน
อืม
อืม
นี้ พี่น้องอาจจะรู้จักอาการโควิดอันดีว่าอาการหวัดเป็นแล้วมั้งนะครับ แต่จริงก็เหมือนกันนะครับก็เป็นเป็นน้ำมูกนี่แหละครับแต่ว่าพอเป็นไข้หวัดใหญ่นี่ก็คือเชื้อมันจะรุนแรง
อืม
สักนิดและไงๆว่าส่วนใหญ่แหละพอเรามีอาการพวกนี้ โดยทั่วไปค่ะเราแข็งแรงดีนี่วันสองวันเราก็หายนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาเราเป็นหวัดนี่วันแรกพอมีอาการไข้วันที่สองนี่จะจะจะอาการหนักนิดจะสุดลงแล้วนี่คันเหลือคันตัวไม่บายตัวนะ
ค่ะ
พอกินน้ำเยอะๆนอนพักผ่อนกินยาลดไข้กินยาแก้ไอน้ำมูก วันที่สามที่สี่ส่วนใหญ่จะหายเองครับพวกนี้นะครับ
อืมถึงทีนี้ทำไมเราต้องฉีดวัคซีนป้องกันโรคนี้ไว้ด้วยอะคะมันอาการมันถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนนะคะ
คือคือ เมื่อก่อนนี่คือคือ จริงๆบ้านเราก็เหมือนจะว่าเป็นเป็นเป็นเคสร้อนชื้นก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนเป็นหวัดนะครับแต่เราก็พบว่าระยะหลังๆเนี่ยคนคนคนที่สุขภาพไม่แข็งแรงนะครับคนสูงอายุ
ค่ะ
พอพอพอเป็นหวัดแล้วบางทีภูมิต้านทานไม่ดีถ้าเดินเมื่อกี้ที่บอกว่าวันสองวันหายกลับไม่หาย
ค่ะ
อืม
เชื้อลงปอด
อืม
พอเชื้อลงปอดมีเชื้อแบคทีเรียมาติดเชื้อคือไข้หวัดนี่เชื้อไวรัสนะครับอ่าไวรัสที่ส่วนใหญ่แหละพอภูมิต้านทานเราจะหายเองที่
ค่ะ
อืม
แบคทีเรียนี่ตัวแบคทีเรียนี่ก็เหมือนกันแต่ว่าแบคทีเรียจะรุนแรงกว่าคนนี้พอลงปอดก็กลายเป็นปอดบวมน้ำท่วมปอดปอดติดเชื้อพวกนี้ก็จะแย่ได้นะครับโดย
อืม อื
ค่ะ
เฉพาะ
ม
พวกคนที่มีโรคประจำตัวนะครับ
ค่ะถึงปีนี้เนี่ยเรื่องของการบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยครอบคลุมแล้วก็ป้องกันสายพันธุ์ในมังคะผอ
ผม การวัคซีนเอ่อเชื้อมันจะเปลี่ยนไปทุกปีนะครับก็จะทางองค์การอนามัยอนามัยโลกก็จะสำรวจก็เขาจะ เรียกว่าด้วยมันกับว่าทำนายหรือว่ามองว่าความน่าจะเป็นนะครับปีนี้เนี่ยเราจะครอบคลุมอยู่สามสายพันธุ์นะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สายพันธุ์วิกตอเรียนะครับชื่อออกฝรั่งฝรั่งนิดนะใช้สายพันธุ์ดาวินนะครับแล้วก็ใช้สายพันธุ์ออสเตรียนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
สามสายพันธุ์ที่ครอบคลุมซึ่งซึ่งในเมืองไทยที่เราก็ดูแล้วว่าครอบคลุมค่อนข้างมากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับที่จะปกป้องเชื้อกลุ่มพวกนี้นะครับ
อืม
อืมทีนี้อย่างที่คุณหมอบอกว่าคนบางกลุ่มเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเนี่ยจะอาจจะมีอาการรุนแรงค่ะทีนี้กลุ่มเป้าหมายในบางที่เราต้องการที่จะฉีดให้เขาเนี่ยมารับการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่หากว่าเขาไม่ได้รับการฉีดจะมีความเสี่ยงมันผือบางคะ
การความความความเสี่ยงเอาเอาไม่ได้ขี้ก่อนความเสี่ยงก็ก็เหมือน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 ที่ผมผมผมบอกไว้เหมือนเหมือนตะกี้นะครับว่าคือ
ค่ะ
ค่ะ
โอกาสที่จะติดเชื้ออาการหนักขึ้นได้นะครับกลุ่มหลักๆเราเรียกว่ากลุ่มเป้าหมายเบื้องต้นกลุ่มเป้า
อืม
ค่ะ
หมายจริงๆคือจะเป็นในสุดที่เราอยากให้ฉีดแรกๆเลยก็คือคนสูงอายุหกสิบห้าปีขึ้นไปนะครับนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับคนคนแก่ได้ง่ายๆนะครับเป็นขอขอขอโทษด้วยนะครับเพื่อบางคนฟังแต่สะดุ้งนะฮะอีกอันนึงก็คือ
อืม ค่ะ
<laughs> คนที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับโรคเรื้อรังพวกเบาหวานความดันต่างๆนะครับอ่า
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มกลุ่มนี้ก็ควรจะฉีดนะครับแล้วก็
อืม
ผู้พิการทางสมองที่ว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับพวกติดเตียงอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็คนที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันบกภูมิภูมิคุ้มกันบกบกพร่องนะครับ
อืม
อืม
เช่นเช่นคนที่เป็นติดเชื้อเอดส์พวกนี้นะครับหรือว่า
ค่ะ
มีโรคบางโรคที่ว่าที่ว่าโรค เอส แอล อี อะไรพวกนี้ก็เป็นกลุ่มโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ
อ
ค่ะ
โรคทาลัสืซีเมียนะครับเซซิสตีสนะครับกลุ่มนี้
ม
อืม
ก็ควรจะฉีดอีกกลุ่มนึงก็คือคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับเกินร้อยกิโลคนอ้วนนะง่ายๆดัชนีมวลกายที่ว่าอะไรว่า
ค่ะ
บี เอ็ม ไอ มากกว่าสามสิบห้าเนี่ยตั้งแต่สามสิบห้าเนี่ยควรจะฉีดแล้วก็อีกสองกลุ่มก็คือคนท้องกับเด็กเด็กเด็กถึงสองปีนะครับหกเดือนถึงสองปีนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
อันนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ควรจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เห็นว่า
นี่
ครับผม
ปีนี้เนี่ยมีการขยายเพิ่มอีกสามกลุ่มด้วยคะผอคะเป็นกลุ่มไหนบ้างคะที่มีการขยายเพิ่มขึ้นมา
อ๋อเมื่อเมื่อ คือคือพันนี้ครับเมื่อเมื่อเมื่อตอนต้นปีนะครับเราเมื่อตอนต้นปีมันเป็นวัคซีนจากท้องปีที่แล้วนะครับแต่แต่ยังบุยวัคซีนยังไม่หมดอายุยังยังใช้ได้เลยเราก็เลยขยายเนื่องจากว่าปีที่แล้วนี่เราเราประสบปัญหาว่าคนไปฉีดโควิดกันซึ่งจะมีวัคซีนโควิดมาไม่แน่นอนใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม อ๋อ
พอมาไม่แน่นอนคนส่วนใหญ่ก็รอฉีดวัคซีนโควิดพอรอฉีดวัคซีนโควิด
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดวัคซีนไข้หวัดก็เรียนตรงๆว่าเลือเยอะเขาก็เลยเอามาฉีดคนนอกกลุ่มเป้าหมายที่ผมเรียนไปเมื่อกี้นะครับ
อืม อ
ค่ะ
ื
อ่าเช่นคนคนที่ว่าทำงานที่ต้องไปเสี่ยงกับกับคนติดเชื้อโควิดนะครับ
ม ค่ะ
หรือว่าคนที่อยู่ในเทคนเยอะๆนะครับที่อยู่ในตลาดสดไอ้พ่อแม่แม่ค้าที่ขายของมันนี่เจอคนเยอะๆนะครับหรือหรือกลุ่มอื่นๆก็แล้วแต่พูดง่ายๆว่าก็ฉีดไปถูกกลุ่มนะแต่ตอนนี้พอสถานการณ์เรื่องโควิดก็ดีขึ้นเร็วนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วัควัคซีนก็ครอบคลุมไปพอสมควรแม้ว่ายังยังไม่ได้ตามที่ทางรัฐบาลต้องการอีกนะครับแต่ก็ก็ก็ขอกลับมาแน่นกลุ่มกลุ่มเสียผมบอกก่อนกลุ่มคนอายุคนสูง
อืม
ผู้สูงอายุโรคเรื้อรัง
อายุคนเหลือรังจัดกลุ่มนี้ก่อนครับผม
ค่ะ
อื
อืมคุณหมอคะที่นี่ปีนี้ค่ะปีหกห้าเนี่ยค่ะการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่แตกต่างจากปีที่ผ่านมาเป็นผือบ้างเช่นการจองวัคซีนหรือว่าสถานที่อะค่ะ
ม
จริงๆก็เหมือนเดิมนะครับก็ใช้ไอ้แอปเป๋าเป๋าตังเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หลักอ่าอัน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 แรกก่อนนะครับอันอันที่สองก็คือว่า เอ่อง่ายขึ้นคือไม่ต้องไปจองล่วงหน้าก็ได้
อืม
นะครับเมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วเราต้องไปจองว่าเป็นผมจะไปฉีดที่หาดใหญ่ก็ต้องไปจองว่าวันนี้หาดใหญ่มีมีมีวัคซีนมีคิวให้ผมมานะครับ
อาใช่
ค่ะ
เราสามารถ ดูในแอปว่ามีโรงพยาบาลได้บ้างมีสถเอ่อรพสต สถานีอนามัยได้บ้างคลินิกได้บ้างนะครับ
อืม
เราก็โทรไปถามเขาเลยว่าเขาเขาฉีดวันไหนนะครับ
ค่ะ
อืม
เป็นบางบางแห่งหนึ่งสัปดาห์ก็จะเปิดฉีดวัคซีนสักวันหรือสองวันแบบนี้นะครับเราก็เรียกว่า
ค่ะ
walk in ก็ไปฉีดได้เลยนะครับจะจะง่าย
ค่ะ
อืม
นะครับคนที่ไม่มีแอปก็ใช้ถือบัตรประชาชนไปฉีดได้เลยครับแต่ข้อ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 ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงก่อนนะครับ
อื
ค่ะ กลุ่มเสี่ยงที่หมายถึงก็ที่คุณหมอบอก
ม
เอ่อ ที่ผอ.บอกเลยเดียวก็คือผู้สูงอายุโรคเรื้อรังผู้ที่มี
อืม
เอ่อ ความพิการทางสมอง ภูมิคุ้มกันบกพร่อง คนอ้วนเด็กแล้วก็
ธาลัสซีเมียโรคอืมค่ะ
คนตั้งครรภ์พะนี่นะคะก็ให้กลุ่มเป้าหมายไปก่อนที่นี่เลยเดี๋ยวผอ.แรงถึงเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วย เรื่องของการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กับโควิด สิบเก้า เนี่ยมันสามารถควบคู่ไปด้วยกันได้ไหมคะ
อืม
หรือว่าถ้าฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วต้องเว้นระยะห่างกี่เดือนกี่วันถึงจะสามารถฉีดป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ หรือว่าฉีดป้องกันโควิด สิบเก้า มาก่อนหน้านี้แล้วบูสเตอร์ต้องเว้นเท่าไรถึงจะสามารถฉีดไข้หวัดใหญ่ได้คะ
อืม
เอ่อตอนนี้ ล่าสุดนะครับทางทางทางกรมอนามัยก็ มีข้อมูลแล้วก็แจ้งมาว่าฉีดพร้อมกันได้เลยครับ
อ๋อ
เออแต่ว่าขอขอให้เข็มคนละข้างนะครับเอ้ยไม่ใช่คนคนละแขนคนละข้างไม่ใช่เข็มคนละข้าง นะครับ
อืม
และยังไงว่าโควิดข้างขวาไข้หวัดข้างซ้ายนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จะอ่าฉีดฉีดพร้อมกันได้เลยเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคนที่ฉีดมาแล้วก็สามารถฉีดได้เลยนะครับเพราะว่า
อื
อ๋อ
ม
ไม่ต้องรอเวลาว่ากี่วันกี่เดือนนะครับยกเว้นกลุ่มเดียวนะครับกลุ่มกลุ่มที่ว่าเพิ่งฉีดเมื่อต้นปีที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับกันขอ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ให้รอขอบหกเดือนก่อนค่อยๆฉีดไข้หวัดไอ้ไอ้ไอ้สายพันธุ์ปัจจุบันนี้นะครับ
อ๋อค่ะ อืมก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่นี่แหละคนที่ฉีดมาแล้วก่อนหน้านี้ให้รอไปก่อน หกเดือน
ใช้ให้ขอบหกเดือนก่อนครับผม
อื
อืมค่ะ
ม
เนาะค่ะทีนี้ตอนนี้เนี่ยค่ะหน่วยบริการทั่วประเทศเขาได้มีการขอความร่วมมือให้ประชาชนเนี่ยมารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันทีนี้อยากทราบช่วงที่จะเปิดให้บริการหรือว่ามีค่าใช้จ่ายเป็นผือบางคะ
คือจริงๆเราเปิดมาตั้งแต่หนึ่งพฤษภาแล้วนะครับเราเลยมา
ค่ะ
อืม
ชวนรณรงค์นะครับหนึ่งพฤษภาถึงถึงถึงสามสิบเอ็ดสิงหานะครับนะครับแต่การไล่เดือนพอสมควรแต่ผมก็ไม่อยากให้ให้รอนะครับว่าว่า
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งเนื่องจากว่า ดอกดอกแวนคนที่ว่าเขาฉีดมาแล้วถึงรอหกเดือนถึงทันต้องรอนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าวัคซีนนี่ มีค่อนข้างจำกัดนะครับให้ให้
อืม
อ่า เรียนเรียนให้ทราบตรงๆว่า อย่างอย่างกลุ่มเป้าหมายที่ผมบอกเจ็ดกลุ่มเนี่ยใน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 พื้นที่ของเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างนี่เรามีอยู่ประมาณแปดแสนคนนะครับ
ค่ะ
แต่เราได้โควต้าวัคซีนมาประมาณสามแสน สามแสนคนเท่านั้นเองนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ่าซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ไม่ต้องมีคืออาจจะงงๆว่าอ้าวมีแปดแสนแต่ทำไมได้แค่สามแสนเนื่องจากว่าแต่ละปีเราก็ฉีดไม่หมดครับไอ้ไอ้สามแสนที่ได้มานี่ครับ
อืม อืม
นะครับเพราะว่าบางทีคนอาจจะไม่รู้ว่าอาจจะไม่กล้าไปฉีดนะครับทีนี้ก็ขอให้ให้แรงๆกันไปฉีดเรื่องค่าใช้จ่ายแต่ท่านเป็นคนไทยนะครับมีบัตรประชาชนมีเลขประจำตัวสิบสามหลักท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
อื มก็ไปฉีดฟรีเอาว่าง่ายๆ
ค่ะ
อย่างกลุ่มที่คุณหมอบอกคือเหล็กเดียวกลุ่มเป้าหมายและถ้าสมมติว่าไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายแล้วก็เป็นพี่
ครับผม
ค่ะ
น้องประชาชนทั่วไปแต่ว่าต้องการที่จะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยไปฉีดได้ไหมคะแล้วต้องเสียเบี้ยไหมด้วย
เอ่อเบื้องต้นขอขอบันนี้ก่อนนะครับคือบางที่ท่านไปแล้วโรงพยาบาลหรือรพสตอาจจะไปเซ็นของฉันฉันไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายก็อย่าโกดเขานะครับล่อล่อล่อก่อน
ค่ะ อืม
คือไอ้สมมติว่าตอนนี้ผมบอกว่าหนึ่งสิงหาใช่ไหมครับหนึ่งพฤษภาหรือสิงหาบางที่อยู่ไปสองสามเดือนแล้วเรา
ค่ะ
และรณรงค์ถูกวิธีทางแล้วกลุ่มเป้าหมายเขาไม่มาแล้วเดี๋ยวเขาจะแก้ให้ทันทีครับอาจจะขอว่า จองไปก่อนนะคุณหมอเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดวัคซีนเหลือเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเรียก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 ฉันมาฉีดนะ
แต่ใครโทรตามนะ
อ
นะครับผม
อ่า
ืม ค่ะ ทีนี้ผอคะความตื่นตัวของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยในเขตพื้นที่ที่เรารับผิดชอบที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนมีความตื่นตัวมากน้อยแค่ไหนคะ
เออโดยส่วนใหญ่นะครับประชาชนเนี่ยผมคิดว่ามีมีสองกลุ่มนะครับกลุ่มที่ตื่นตัวอย่างอย่างที่น้องน้องน้องโอน้องส้มโอเมื่อกี้ถามแหละว่าอยากฉีดปะนี่กลุ่ม
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มนี้เขาจะตื่นตัวนะครับแต่พอดีบังเอิญเขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายก็ต้องรอ
ใช่
อีกกลุ่มนึงคือเป็นกลุ่มที่ปฏิเสธวัคซีนเลยนะครับอาจ
อืม
อืม
จะมองว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมอะไรแบบนี้นะครับเพราะอ่าถ้าถามว่าสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนกับว่ายังเฉยๆกันอยู่นะครับไม่ค่อยตื่นตัวเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อื ม
ซึ่งถ้าเกิดไม่ฉีดนะคะผอค่ะมันมันจะส่งผลพันผือค่ะโดยเฉพาะคนที่แบบอาจปฏิเสธเลยถึงเราเราต้องมีวิธีการพันผือมั่งแบบรณรงค์ให้เข้ามาเข้ารับการฉีดวัคซีนกันนะคะ
คือ คือตอนนี้ทางคุณหมอคุณพยาบาลทางสาธารณสุขเขาก็พยายามทุกทุกวิธีทางนะครับเดี๋ยวตอนนี้เทเขาวางแผนไว้คุยกับทางทางทางและทาง
อืม
เอ่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดของแต่ละแห่งตัวแทนนี่ก็มาคุยกันนะก็มีแผนเดี๋ยวเขาจะทำแผนขึ้นมาว่าว่าเขาจะรณรงค์กันวันไหนอาจจะจัดแบบ
ค่ะ
รวมรวมรวมศูนย์ฉีดนะครับหรือว่าบางที
อืม
ในในกลุ่มเทศบาลติดบ้านติดเตียงจะส่งคนไปฉีดถึงบ้านนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่พยายามนะแต่ว่าขอพ่อแม่พี่น้องว่าอย่าอย่าแบบปฏิเสธแล้วกันเนาะบางทีบางที
อืม
เหมือนมันกระช่วงโควิดนี่เขาว่าลงไปถึงบ้านแล้วชาวบ้านว่าไม่ให้ข้าวไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ฉีดนะ
อืม
นะก็เอาก็เอาก็เอาวัคซีนไปให้นะครับที่ป้องกันนะครับแต่ต้องคิดว่าจริงอยู่ว่าป้องกันมันไม่ได้ป้องกันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจากนักเป็นเบานะครับ
ค่ะ
นะครับ
อืมก็ช่วยได้นะเหมือนเหมือนอย่างสมโอเนี่ยฉีดแล้วปีที่แล้วปีนี้นี่ต้องฉีดเลยไหมคะผอคะ
อ่า เราต้องโอเป็นกลุ่มเสี่ยงไหมครับอันที่หนึ่งก่อน
ไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะ เป็นกลุ่มประชาชนทั่วไปอ่ะเป็นกลุ่มที่ตื่นตัวอย่างที่
การการรอ
อืม
ผอบอกเล็กเดียวอ่
ค่ะ
กลุ่มเตือนกันกันเขาเขาให้ลองก่อนนะครับว่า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 วัคซีนเลือกมาส่วนใหญ่ผมยืนยันว่าเลือกแน่นะฮะ
า
ค่ะ
อัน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 ที่สองก็คือต้องแลว่า
อืม
ข้าวขอเด็กเพิ่งฉีดซึ่งช่วงนี้เกินหกเดือนระยะนะครับถ้าเกินหกเดือนก็การรอคิวฉีดได้เลยผมคิดว่าถ้ารอสักเนี่ยกับสิงหานี่นะน่าจะเกินหกเดือนแน่นอน
อืม ค่ะ อ่
ได้ฉีดครั
ค่ะ
า
บ
ค่ะ
อืม
สุดท้ายค่ะผอคะได้สร้างความมั่นใจถึงพี่น้องประชาชนกับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะในช่วงนี้ว่าจะช่วยป้องกันแล้วก็ให้เราปลอดภัยจากไข้หวัดใหญ่เป็นผือมัง
การการขอเชิญชวนพี่น้องชาวชาวชาวใต้บ้านเรานะครับไม่ว่าท่านอยู่ตรงไหนนะครับท่านก็ไปติดต่อที่โรงรพสตนะสถานีอนามัยโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลจังหวัดได้เลยนะครับเพื่อฉีด
ค่ะ
ค่ะ
วัคซีนไข้ป้องกันไข้หวัดใหญ่นะครับท่านสบายใจได้ว่าโอกาสแพ้มีน้อยมากนะครับแล้วท่านจะมีภูมิต้านทานไข้หวัดพอมีภูมิต้านทานไข้หวัดนี่โอกาสที่ท่านเป็นหวัดเสียเวลาไม่ต้องทำงานจะจะลดลงนะฮะนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองคือโควิดกับไข้หวัดก็คล้ายๆกันท่านการลดความเสี่ยงหนึ่งโควิดไปด้วยถูกไหมครับบางที่
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราไปไหนมาไหนเราเที่ยวจ้ามเที่ยวมีน้ำมูกเที่ยวไอคนกันมามองแล้วกลัวไม่ใช่ว่ากลัวกลัวและกลัวกลัวเราเป็นโควิดเพราะฉะนั้นท่านก็ได้ข่าวสังคมทำงานได้ดีขึ้นสะดวกขึ้นนะครับกันขอเชิญชวนนะครับ
อืม
ค่ะถ้า
ค่ะ
มีข้อสงสัยนะคะผอค่ะอยากจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมีช่องทางได้บ้างคะ
การหลักๆของผมกันหนึ่งสามสามศูนย์นะครับสปสชนะครับดิเซชั่วโมงนะครับอ่า
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าอยู่ในทาง Facebook ของสปสชได้ครับ เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าเคว่าเอ่อ slash สงขลาก็ได้ครับเคสสิบสองสงขลา
อ่า
หรือหรือว่าติดต่อทางโรงพยาบาลหรือเราพอเราเราพอสปทุกแห่งทุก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 แห่งนะครับเขาเขาก็จะมีข้อมูลในทางครับ
ค่ะ นี่เราขึ้นให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดใครฟังไม่ทันเดี๋ยวคอยถ่ายรูปเก็บไว้ในโทรศัพท์หรือเอาไว้ตรวจสอบข้อมูลก็ได้นะคะขอบคุณผอมากเลย
ค่ะ อืม
ครับผม
นะคะวันนี้ค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในช่วงของพิราบคาบข่าวขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ